สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกไม้นะคะ ลายเบสิกแบบง่ายนะคะ แบบนี้นะคะ ดอกเล็กน่ารักนะคะ ลายนี้นะคะ เราก็จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังอีกเช่นเคยนะคะ เราจะทำริบบิ้นนะคะ เหลือไว้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่เราใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังนะคะ เบอร์สองค่ะ แบบนี้ เราจะตัดริบบิ้นมาสองสีลักษณะนี้นะคะ สีของริบบิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นสีแดงนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรค่ะ จากนั้นตัดปลายแหลมนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมา สิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ แบบนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ แล้วก็จะมาขึ้นฐานกันเลย แล้วก็จะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ ริบบิ้นด้านที่สั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านที่ยาวจะอยู่ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ คล้องเส้นที่สองค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปที่ห่วงที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ สอดเข้าไปในห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ เข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับทั้งสี่เส้นค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการจะใส่เหรียญไปพร้อมเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็สามารถทำได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ แบบนี้ เส้นด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นเส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับ รีดมุมตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย สอดไปในช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้เพื่อนๆก็สอดให้ครบนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นนะคะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาทำมุมของดอกนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ทั้งสี่มุมค่ะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาแบบนี้นะคะ โค้งลงมาแบบนี้ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ดึงหลวมไว้นะคะ แบบนี้ เราจะยังไม่ดึงแน่นนะคะ เส้นที่สอง เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้ เราก็ดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นที่สี่เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องด้านหน้านะคะ แบบนี้ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ ดึงทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็จัดมุมเขาให้เท่ากันนะคะ เพื่อนๆก็ดูมุมนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ พอเราได้มุมที่เท่ากันนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ แบบนี้ค่ะ เราก็จะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสีขาวที่เราตัดไว้สี่เส้นนะคะ มาสอดนะคะ มาสอดด้านล่างของเส้นสีแดงนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบนตรงนี้ลงมาลักษณะนี้แล้วก็นำริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ มาสอดตรงนี้ ถ้าสอดยากนะคะ เพื่อนๆใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ตรงนี้นะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ จะชนกับมุมตรงนี้พอดีค่ะ มุมตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้สองเส้นคู่นะคะ เส้นที่สามนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอดนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ นำริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ ที่เราตัดนะคะ มาสอดนะคะ เราก็จะได้สองเส้นคู่นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นสีขาวจะอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะจับริบบิ้นนะคะ มาซ้อนกันนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย ซ้อนทับกันแบบนี้นะคะ เราก็จะจับริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้ไว้นะคะ แบบนี้เราจะพับสามเส้นนะคะ ตรงนี้ลงมานะคะ พับสามเส้นตรงนี้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือพับริบบิ้นลงมานะคะ ตรงนี้ พับลงมาลักษณะนี้เพื่อนๆไม่ต้องหมุนนะคะ พับลงมาให้ได้แบบนี้ค่ะ เราจะทำเส้นนี้ จับให้ถนัดนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำเส้นด้านบนนะคะ เราจะทำเส้นสีแดงก่อนนะคะ เส้นสีขาวจะปล่อยไว้แบบนี้เลย ยังไม่ต้องทำนะคะ เส้นสีขาวนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ลงมาให้ได้ลักษณะนี้เลย ช่องที่เราจะสอดนะคะ ตรงนี้ค่ะ ข้ามมุมนี้มาสอดมุมนี้นะคะ แล้วก็สอดตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ก็ค่อยๆดึงค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นมากค่ะ เส้นที่สองนะคะ ปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ ทำเส้นสีแดงก่อนนะคะ เส้นสีขาวก็ปล่อยเขาออกไปเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับนะคะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้ เส้นที่สามนะคะ เพื่อนๆก็พับนะคะ แบบนี้ พับเส้นที่ยังไม่ทำนะคะ ลงมาลักษณะนี้ค่ะ ทำเส้นสีแดงนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ สอดนะคะ มุมนี้ถัดกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่สี่ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย สอดนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ทั้งสี่เส้นให้กระชับนะคะ ดึงเส้นสีแดงด้านในนะคะ ตรงนี้ ดึงให้กระชับ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ ทำกลีบด้านนอกตรงนี้กันเลยค่ะ เราก็จะจับแบบนี้เลย จับให้ถนัดมือลักษณะนี้นะคะ เราก็จะจับแบบนี้นะคะ ทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เส้นด้านซ้ายมือตรงนี้เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ เราจะสอดใต้ข้างล่างนะคะ ตรงนี้เลย ข้างล่างของเส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้เราจะข้ามหนึ่งเส้น เราจะข้ามมุมนี้นะคะ มาสอดมุมที่สองตรงนี้ค่ะ ข้ามมุมนี้มาสอดมุมนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เส้นที่หนึ่งจะอยู่ด้านล่างของเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เราจะพับลักษณะนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ เพื่อนๆสอดยากใช้แหนบช่วยดันนะคะ โผล่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ เส้นที่สองนะคะ เราจะดึงหลวมไว้ก่อนก็ได้นะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นค่ะ เส้นที่สองเส้นนี้เพื่อนๆก็อ้อมมานะคะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เลย พับมาดึงมาตรงๆแบบนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย เส้นที่สองจะอยู่ เส้นที่สามนะคะ จะอยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ เส้นที่สองจะอยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้กลีบที่สองนะคะ เพื่อนๆก็สอดมุมนี้นะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่สามนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ ลักษณะนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ จะอยู่ด้านบนลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นก็สอดมุมนี้เลย มุมนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ตรงนี้ เส้นที่สี่ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย มุมนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เพื่อนๆจะดึงแน่นหลวมก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วก็จะดึงนะคะ ให้กลีบเขาเท่าๆกันค่ะ เราก็จะดึงกลีบประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบนะคะ แบบสวยๆนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆนะคะ ที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นสองเส้นคู่นี้นะคะ สองเส้นคู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ สอดทั้งสี่คู่เลยนะคะ แบบนี้ เราจะเหลือริบบิ้นไว้สี่เส้นลักษณะนี้นะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ตัดนะคะตรงนี้เลย ตัดริบบิ้นเส้นสั้นที่เราสอดเมื่อกี้ออกนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตัดออกนะคะแบบนี้ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางนะคะ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆนะคะ สานลายขัดธรรมดานะคะ แบบนี้ สานลายขัดแบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะนำเทปใสนะคะ มาติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลย สามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ ทำง่ายนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ